ค่ะ แต่ที่แน่ ๆ นะคะ นี่เลยเป้อารักษ์กับเต๋า AF8 มาประชันบทบาทกันนะคะ
ค่ะ
ใน CP Sausage Mansion ซีซั่นที่ สอง
อ่า
อยากดูความเซอร์ของเป้มาก
อืม
เพราะครั้งนี้มานี่ผมเผิมมาแบบสไตล์เขาอะ
เจอบ่อยอะชินน่ะ
หล่อเราไม่เคยเจอตัวจริงเลยหล่อไหม
อ้อ โอ้ยเจอเดี๋ยวไปดูที่บ้านก็ได้วันเนี้ยอยู่ <laughs> แรงอ่ะ
โอ้ โอ้ จ้ะ
<laughs> อ่ะจริงๆเขามาเคลียร์เรื่องสาวที่มีภาพหลุดออกมาบ่อยๆ
เอ อสาวเซอร์เซอร์คนนั้นเป็นใคร
จ้ะ
สนุกสนานเข้มข้นไปทุกทีนะคะสำหรับซิทคอมออนไลน์ค่ะ CP Sausage Mansion ซีซั่นที่ สอง นะคะ งานนี้นักแสดงต้องยกกองมาถ่ายทำกันนอกสถานที่นั่นก็คือตลาดนัดสวนจตุจักร โดยได้เป้อารักษ์และเต๋า AF8 มาร่วมสร้างสีสันในฉากค่ะ
มาในที่ outdoor ที่มันเจ๋งที่สุดนะฮะเป็นจตุจักรวันเสาร์ครับผมตอนตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยฮะร้อนมากแล้วก็คนเยอะมากครับผมเป็นทำงานยากแต่ว่าทีมงานก็เก่งแล้วก็ professional มากๆครับผมแป๊บเดียวก็เสร็จ เป็นฉากที่น้องๆใน Sausage Mansion นะครับเขามาเล่นเป็นวันนี้พกกันฮะแล้วหลอกคนดูว่าเฮ้ยจะเอาเงินไปบริจาคให้คนตาบอดเพราะเขาทำตัวเป็นคนตาบอดแต่ปรากฏว่า จริงๆแล้วเขาไม่ได้บอดแล้วผมมาแล้วเขาเห็นผมผมก็เขาก็เลยเข้ามาทักเฮ้ยพี่เป้ปรากฏว่าเอ้ยเราเห็นได้ไงตาบอดตาไม่บอดจริงนี่อะไรเงี้ยครับร่วมงานกับน้องๆน้องๆเขาเก่งและมีสปิริตดีมากครับผมเจอมาตั้งแต่ตอนที่งานแถลงข่าวครับผมเขามีสปิริตดีทุกคนเลยครับ
เป็นแขกรับเชิญ นะฮะมาร้องเพลงที่จตุจักรเป็นมินิคอนเดียวนะครับในในเรื่องตื่นเต้นครับผมมีฝรั่งมีชาวต่างชาติด้วยแล้วก็แฟนๆเราก็มาให้กำลังใจด้วยก็ชื่นชมพี่เป้อยู่แล้วพี่เป้ก็น่ารักนิสัยดีครับผมก็สนุกมากครับพี่เป้เป็นคนเฮฮาติดตามได้ในทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซอสเซจแมนชั่น ดอท คอม
ส่วนหนุ่มเป้นะคะก็ยังคงถูกจับตามองเรื่องความรักไม่หยุดเลยนะคะเพราะล่าสุดเจ้าตัวมีภาพถ่ายคู่กับสาวคนใหม่เป็นสาวผมสั้นสไตล์เซอร์เซอร์ซึ่งสาวคนนี้จะใช่หวานใจคนต่อไปหรือเปล่า
ผู้หญิงเซอร์เซอร์ผมสั้นสั้นแค่ไหนฮะ บ้านผม นั่นก็คงเป็นรินป่ะครับเป็นรินที่ร้องเพลงด้วยกันป่ะครับก็เป็นเพื่อนผมครับที่ทำงานด้วยกันที่ถ่ายเบื้องเอ็มถ่ายเบื้องหลัง อัลบั้มด้วยกันครับผมแล้วก็พอเขามาร้องเพลงในเพลงชิซุกะครับผมในเพลงใหม่ครับผมเป็นการร้องคู่กันครับเป็นเพื่อนกันครับผมคงมีรูปคู่เขาเยอะครับไม่พัฒนาครับผมมันนานแล้วครับ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะ แล้วก็ ก็ก็เป็นอย่างนี้ครับผมพอดีว่ามันอยู่ใกล้ๆกันอยู่ ทำงานใกล้ๆกันมากกว่าเราก็เลยเจอกันบ่อยครับผมแล้วก็ถ้าเรามากังวลเรื่องข่าวบางทีคนเรามันก็มันก็มีเพื่อนกันได้ฮะก็เลยจะไม่ไม่คิดอะไรมากครับตรงนั้นนะบอกไปก็เชื่อหน่อยแล้วกันครับผมง่ายๆฮะ ผมก็ไม่กดดันอะไรหรอกครับผมก็ถามก็ตอบได้ครับ
ยืนยันสถานะว่าเพื่อนกันค่ะ อย่างนี้สงสัยสาวเซอร์ที่ตกเป็นข่าวจะไม่ใช่หวานใจคนต่อไปแน่นอน
เพื่อนเยอะนะ